สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวหนึ่งในภาพยนตร์ที่ weird ที่สุดที่ผมเคยดูมาเลย นั่นคือภาพยนตร์เรื่อง Made in ยู เอส เอ นะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ เขียนบทและกำกับโดยชองลูกกอดานานำแสดงโดยอานาการีนานักแสดงคู่บุญของเขา และก็ชองเพียรเลสนะครับ โดยตัวภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับออกฉายครั้งแรกไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก มีความยาวประมาณอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบสี่ นาที ไม่รู้ว่าคือเรทอะไรประเภท ตลก อาชญากรรม และก็ระทึกขวัญนะครับเนื้อเรื่องราวคร่าวๆนะครับ จะว่าด้วยเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกอนาคตนะครับ นักข่าวสายซ้ายจัดอย่างพอล่าเนลสันนะครับ ได้ไปที่เมืองสมมุติเมืองที่ชื่อว่าแอตแลนติกซิตี้นะครับ ซึ่งตัวเธอนะครับ เพื่อจะไปหาแบบไปสืบคดีคดีหนึ่งนะครับ ที่มันเกิดขึ้นนั่นเอง โดยที่ทำไมชื่อหนังเรื่องนี้มันถึงมีชื่อว่า Made in ยู เอส เอ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เราเดาได้เลยเนี่ยก็คือชื่อนี้เป็นชื่อที่เป็นการล้อเลียนถึงแบบสังคมอเมริกาในตอนนั้น ซึ่งไอตัวละครบางตัวในหนังเนี่ย มันได้รับและชื่อบางชื่อมันมีความคล้ายคลึงกับนักการเมืองในอดีตของอเมริกาอย่างไอโรเบิร์ตแมคนามาราแล้วก็ริชาร์ดนิกสัน ซึ่งมันเป็นหนึ่งในหนังที่แปลกที่สุดที่ผมเคยดูมา เอาเข้าจริงนะ ตัวของกอร์ดาน่าเขาเป็นมาร์กซิสพี่และตัวเขาเนี่ยหนังของเขาเนี่ยในช่วงยุคหลังๆเนี่ยยุคแรกๆเนี่ยมันไม่ได้มีอุดมการณ์แบบนั้น แต่พอเข้าสู่ยุคที่อเมริกาเนี่ยเข้าไปส่งทหารไปที่เวียดนามเนี่ยเขาเริ่มใส่แนวคิดมาร์กซิสเลนินิสเข้าไป ซึ่งถ้าหากเป็นแบบตัวเขาเนี่ยถ้าสมมติว่าถ้าฝรั่งเศสมีการกวาดล้างคอมมิวนิสต์เนี่ยป่านนี้ตัวเขาคงโดนฆ่าไปแล้ว โดยที่ตัวชองลุกกดาน่าเขาเป็นหนึ่งในผู้กำกับที่อยู่ในสาย left bank จริงๆนะ เท่าที่ผมบอก ไอเฮียแกคนนี้เนี่ยแม่งโคตรสุดยอด ซึ่งเอาเข้าจริงนะ เรื่องสุดท้ายที่เราดูเนี่ย นี่คือหนึ่งในหนังกอดาน่าเนี่ย ที่เรากลับมาดูอีกครั้งในรอบประมาณแบบ สาม ปีนับตั้งแต่หนังเรื่อง Pierrot le Fou ที่นำแสดงโดยชองพอลเบอร์มอนต์ซึ่งปัจจุบันเฮียแกเสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งเอาเข้าจริงนะ ตัวชองลุกกดาน่าเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในผู้กำกับแบบ ซึ่งในผลงานแรกๆเนี่ยมันจะไม่มีอุดมการณ์ซ้ายใช่ไหมแต่พอหลังจากที่อเมริกาเข้าไปส่งทหารที่เวียดนามเนี่ยเขาเริ่มมีอุดมการณ์แนวคิดซ้ายไปเลย ซึ่งเอาเข้าจริงเนี่ยรู้ไหมว่าหนังเรื่อง Made in ยู เอส เอ เนี่ยมันฉายปีเดียวกันกับหนังอีกเรื่องหนึ่งที่มีชื่อว่า Masculin Féminin ซึ่งวันไหนว่างๆผมจะหยิบเอาหนังเรื่องนี้มารีวิวนะครับนั่นเอง โดยที่หนังเรื่อง Masculin Féminin นี่ผมบอกตรงๆเลยว่าอาจจะเซ็กซ์อาจจะเป็นหนึ่งในผลงานหนังที่โคตรเซ็กซี่ที่สุดที่ เขาเคยทำมา แล้วในปัจจุบันตัวของเฮียกอร์ดาน่าเขายังทำหนังอยู่เปล่า เขาก็ยังทำหนังอยู่นะ แต่ ในยุคหลังๆเนี่ยเขาจะทำหนังค่อนข้างที่จะ soft ลง หรืออาจจะแบบเขาอาจจะไม่ได้ทำหนังเลย ซึ่งเอาเข้าจริงนะ ชองลูกกอดาน่าเนี่ยเป็นผู้กำกับอีกคนหนึ่งที่ทรงอิทธิพลที่สุดเลยทีเดียว ไม่ใช่แค่ในระดับภาพยนตร์ฝรั่งเศส แต่มันเป็นภาพยนตร์ระดับโลกเลยทีเดียวนะครับนั่นเอง แต่ที่แน่ๆเนี่ยตัวของเฮียแกก็เคยทำหนังสายลับมาแล้วครั้งหนึ่งนะนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง Le Petit Soldat นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะรีวิวหนังเรื่องนี้เลยทีเดียวนะครับนั่นเอง ซึ่งคะแนนที่ผมให้นะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Made in ยู เอส เอ นะครับผมจะให้คะแนนไปประมาณที่ เจ็ดจุดหนึ่ง คะแนนเต็มสิบไปแล้วกันนะครับ แล้วถ้าหากคุณชอบหนังของคุณกอดาน่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Oam Film Critic ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย